เปิดครัวทุกคน วันนี้พบกับเมนู ขาหมูตุ๋นผักกาดดอง เริ่มกันเลย อันดับแรกนะใช้ซีอิ๊วดำของภูเขาทอง ผสมกับสีผสมอาหารสีส้มแดง แล้วก็ทาไปที่หนังหมูแบบนี้ คุณชายนางบอกว่าสีหนังหมูเรามันจะได้สวยๆ แล้วก็เอาขาหมูของเรานะลงไปทอด เพื่อให้สีเนี่ยมันติดได้ที่แล้วนี่ สีสวยไหมเล่า คากิก็มีนะ มาดูผักกาดดองบ้าง เอามาหั่นเลยเป็นขนาดตามที่เราต้องการ พักไว้ก่อน โขลกสามเกลอต่อ เม็ดพริกไทยขาว โขลกให้มันแหลก ตามด้วยรากผักชีกับกระเทียม โขลกต่ออีก เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทำน้ำปรุงรสกัน น้ำตาลทราย น้ำตาลโตนด น้ำเปล่า เปิดไฟเลยคนให้น้ำตาลมันละลายนะ แล้วก็ให้สีเนี่ยมันขึ้นเป็นสีเข้มๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วปรุงรส ซอสลุงหนวดของภูเขาทอง ช่วยเรื่องความหอม แล้วก็ตามมาด้วยซอสฝาแดงกับซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนี่ยได้เรื่องหอมกลมกล่อม ส่วนซอสฝาแดงได้เรื่องความเข้มข้น ตามมาด้วยซีอิ๊วหวานทุกคน ตัวนี้ช่วยทั้งเรื่องสีแล้วก็รสชาติ ได้ทั้งหวานทั้งเค็ม สาดน้ำเปล่าลงไป แล้วก็เปิดไฟต้มไปเลย ระหว่างรอนะ มาผัดสามเกลออีกกระทะหนึ่ง ผัดให้มันหอม เสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไป ผัดต่อให้มันเข้ากันแล้วก็ให้มันหอมๆด้วย เสร็จแล้วก็ตักมาใส่ในกระทะน้ำปรุงรสของเราเลย นี่ ยังไม่จบ มาแล้วพระเอกของงานนี้ ขาหมูกับคากิสาดโคมลงไป แล้วก็ตุ๋นไปเลย 40 นาทีอะเฮ้อ 4 ชั่วโมง เอ้ย กินเย็นพอดี ผ่านไปแล้ว 4 ชั่วโมง และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปจัดจานกันเลย นี่ ขาหมูเด้งๆ ฉ่ำๆ ทุกคนเอ้ย แล้วเดี๋ยวดูความแบบกระดูกหลุดนะ ปุ๊ด เด้ ยัง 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 ยังไม่เอาเข้ามาอีก โอ้โหย น้ำลายไหล ขาหมูมันนุ่ม มันเด้ง มันเปื่อยละลายในปาก รสชาติทุกคนออกแบบเค็มๆ หวานๆ แบบ แล้วหอมซีอิ๊ว แล้วพอเรากินคู่กับไอตัวผักกาดดองนะ มันมีความเปรี้ยวอ่ะ มาช่วยตัดเลี่ยน อุ้ย อร่อยเข้ากัน ลองไปทำกินกันดู แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนู ขาหมูตุ๋นผักกาดดองเชฟกระทะยักษ์จ้า